สวัสดีครับ โซเซครับ โซเซมาแล้วครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC นะครับ <laughs> FC ผมมี 30 คนแล้วพี่น้อง FC ผมมีอยู่ 3 ประเภท 1 ให้ชื่อเขาไปแล้วเขาติดตามให้ 2 ไปขอร้องให้เขาช่วยมาเป็น FC ให้หน่อย ไม่ดูผมไม่เป็นไรขอให้ได้เป็น อันนี้สหัสหน่อยโดนเขาด่ากลับมาคืนด้วย มึงเนี่ยมันไร้สาระโดนด่า ส่วนที่ 3 เป็น FC ผมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผมไปขอไอ้ YouTube เข้ามาแล้วก็กดติดตามเองครับ อันเนี้ยน่าสงสาร ป่านนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าได้เป็น FC ผม ก็พี่น้องที่ดู คลิปผมแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ก็มี FC เขามาบอกผมว่าเมื่อไหร่ผมจะมีคลิปออกมาอีก ผมบอกโอ้ยคลิปก่อนไม่มีใครดูเลยให้ผมมีคลิปออกมาอีก ก็ดีใจครับที่มีคนดูอยู่ <laughs> หลายคนอยู่ ก็ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อยู่มั่ง ได้ยิ้มมั่งก็ ช่วยกดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ อ๋อ อีกอย่างใครจะให้ผมพูดเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ ว่าถ้าผมมีอยู่ในสมองผมเนี่ย สมองฝังชิปนะครับ แต่ถ้าชิปหายมาเมื่อไหร่แล้วงานเข้าเหมือนกันแล้วครับ ถ้าผมมีเรื่องอยู่ในความทรงจำผม ผมก็จะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาขอให้ผมพูดเรื่องอะไร ผมก็จะระเหยไปก่อน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องชื่อครับ ชื่อของเรานี่แหละ สมัยผมเป็นเด็กๆ ผมไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยชื่ออะไร ชื่อจริงๆนะครับ ชื่อไปโรงเรียนน่ะ คิดว่าตัวเองมีแค่ชื่อเดียว ชื่อที่ว่าพ่อแม่เรียกอยู่บ้าน ไม่รู้ ทุกคนก็ไม่รู้หรอก ผมว่า ตอนเข้าป.1 ใหม่ๆเนี่ย ผมพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ฟังไม่ได้เลย ไม่ใช่แต่ผมนะ เพื่อนผมก็เป็นกันทุกคนแหละ เพราะว่าที่บ้านเรามันใช้ภาษาท้องถิ่นเนาะ เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย ทุกวันเนี้ย คนแก่รุ่นยายผมเนี่ยแกก็พูดภาษาไทยไม่ได้ แต่ฟังได้อยู่ ฟังได้ พอฟังได้ แต่ว่าให้พูดน่ะ แกก็พูดไม่ได้หรอก กูพูดไม่เป็นหรอก อะไรประมาณนั้น ทุกคนพูดภาษาไทยไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณครูที่จะมาสอนพวกผมเนี่ย <coughs> ต้องใช้คุณครูที่ชำนาญการพิเศษเลยแหละ ที่ว่าสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้พูดภาษาไทยได้แกก็จะพูดผสมผสานกันไปให้นักเรียนเข้าใจ 80-90% น่ะ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกภาษาไทยน่ะ ทุกคนก็ เวลาไปโรงเรียนเนี่ย ก่อนจะออกจากบ้านไปเรียนเนี่ย พ่อแม่เขาก็จะบอกชื่อว่าผมนี่ชื่ออะไร ทุกคนก็จะมีชื่อจริงอ่ะชื่อที่ต้องไปใช้ที่โรงเรียนอ่ะ ก็พากันท่องเดินออกจากบ้าน กูนี่ชื่อนี่ท่องก็พยายามจะไม่คุยกันอ่ะจะท่องชื่อตัวเองเดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวลืมชื่อท่องกับเด็กกันเนาะมันจะท่องได้กี่ สักกี่ก้าวเชียว ผมก็ท่องออกจากบ้านผมยังไม่เจอเพื่อนเนาะผมก็ท่องเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จากบ้านผมไปโรงเรียนเนาะก็เกือบ2 กิโลเนาะก็เดินไป โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ก็เรียนกันบ้านอื่นเขาก็จะมาเรียนกับบ้านนี้ด้วย เรียนกัน โรงเรียนเดียวเรียนอยู่3 หมู่บ้าน ก็เดินพากันเดิน ลัดทุ่งไปนั่นแหละ ถ้าขยันเดินตามทางก็จะเดินตามทางใครขยันเดินตามทางใครไม่ขยันเดินก็เดินลัดทุ่งไปเลยไปหาโรงเรียนนู่นน่ะตรงดิ่ง ท่องกันไปผมก็ท่องออกจากบ้านเพื่อนผมก็ท่องออกจากบ้าน ท่องไป <laughs> พอไปเจอกันเนี่ยลืมท่องชื่อแล้วก็คุยกันไป มาถึงโรงเรียนนะดิปัญหาคือตอนไปถึงโรงเรียนเลย ชิบหายแล้วกูชื่ออะไรวะ เพื่อนผมก็จำชื่อตัวเองไม่ได้ผมก็จำชื่อตัวเองไม่ได้อ่ะ กูชื่ออะไรวะเฮ้ยมึงชื่ออะไร กูจำไม่ได้ <laughs> มันชื่ออะไรมันก็จำไม่ได้โอ้ยปัญหาเกิดตรงนี้นะครับเวลาครูเขาเรียกชื่อนะ เรียกชื่อก็ ไม่ได้ขานกับเขาหรอกจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เพราะมันเริ่มใหม่พรุ่งนี้แหละชื่อ พูดถึงชื่อในห้องผมพอเราเริ่มไปโรงเรียนเราก็มีเพื่อนนะเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อนที่นั่งติดผมนี่ก็ชื่อโสภาแต่เป็นผู้ชายนะครับชื่อโสภา เพื่อนครับวันนี้จะเอาชื่อเพื่อนมาหากินวันหนึ่งไม่ว่ากันนะกลับไปเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ หัวหน้า โสภาเนี่ยตั้งแต่ออกจากป.6 นี่ก็ ไม่เคยเจอเลยยันทุกวันนี้ก็ไม่เคยเจอโสภา หัวหน้าชั้นผมชื่อลืม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสุรชัยนะเปลี่ยนชื่อแล้วสุรชัย ชื่อลืมชื่อโสภาไฮไลท์อยู่ที่เพื่อนผู้หญิงผมนี่ เพื่อนผู้หญิงผมนี่ชื่อ จริงชื่อสมตีน สมตีนพี่น้องชื่อสมตีน ชื่อเล่นชื่อตีน ผมก็ไม่ <laughs> ได้ถาม ไม่เคยถามว่าใครตั้งให้นะไม่เคยหรอกเพราะว่า แต่ว่า พวกผมคิดน่ะ <laughs> พวกผมคิดน่ะชื่อสมตีนน่ะ ชื่อมัน <coughs> จะบอกว่า คือว่าเราเนี่ย ไม่เคยพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยชื่อสมตีนอ่ะสมัยผมเป็นเด็กๆผมคิดว่ามันชื่อเพราะมันชื่อเพราะมากเลยไว้สมตีนมันมีสองชื่อสมตีนเนี่ย ชื่อเล่นมันชื่อตีนเนี่ย เวลาเรียกก็จะเรียกตีนตีนอยู่ใกล้ๆก็ตีน <coughs> มันก็ เวลาโมโหมันก็ ชื่อมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งเวลาโมโหมันก็อีส้นตีนเวลาโมโห แต่เวลาอารมณ์ดีขึ้นมาเนี่ยจะหยอกมันน่ะ จะหยอกมันก็เรียกอีส้นตีน สรุปแล้วมันทั้งอารมณ์ดีทั้งอารมณ์ไม่ดีมันก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเพื่อนผมคนเนี้ย <coughs> แต่ผมสงสารเพื่อนผมตอนไหนรู้ไหม ตอนที่เพื่อนผมมีอายุ พอที่จะเข้ากรุงเทพได้ทุกตอนอายุ15ขึ้นเนี่ย เด็กบ้านนอกพ่อแม่ก็จะส่งเข้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วเนาะ มาทำงานที่กรุงเทพ ไอ้คนที่มาก่อนเขาก็เปลี่ยนชื่อกันไปหมดแล้วแต่เขาไม่ได้แนะนำเพื่อนผม ว่าให้เปลี่ยนชื่อเวลาเจ้านายถามว่าชื่อนั่นชื่อนี่ใช่ไหม ทีนี้เจ้านายเขาก็ถามมาชื่ออะไรมามันบอกชื่อตีนข้ามันมาโอ้โหพี่น้องเอ๋ย ไอ ชาวบ้านที่ก็นั่งทำงานอยู่ตรงนั้นบอกหัวเราะกันทุกคนเลยบอกมันบอกว่ามันชื่อตีนเขาหัวเราะเยาะมัน มาตอนหลังมันเปลี่ยนชื่อใหม่ละ สมตีนเนี่ย เปลี่ยนเป็นสุรีรัตน์ใช่มันเปลี่ยนเป็นสุรีรัตน์เจอกันเมื่อหลายปีก่อนที่งานศพ หลายปีแล้วแหละ ผมเจอมันผมก็จะเดินดึงอยู่มันก็หยุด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  อะไรวะวะ กูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ววะ มึงเปลี่ยนเป็นอะไรมากูเรียกเปลี่ยนเป็นสุรีรัตน์วะ กูเกือบเรียกมึงตีนแล้วกินนี่วะผมก็เรียกมันสุรีรัตน์สุรีรัตน์แต่เผลอมันก็เรียกตีนอยู่ดีแล้ว เรียกมันตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วจริงๆชื่อเล่น มันก็ชื่อตีนนะ เพื่อนผมก็ชื่อตีนชื่อเล่นชื่อตีนในหมู่บ้านทั้งทุกคนก็เรียกไม่ตีนตีนแต่ตอนนี้เขา มีครอบครัวแล้วตีนนี้ มีผัวแรกเร็วเร็วเร็วกว่าเพื่อนเลยมั้งอันดับต้นๆเลยแหละ สมตีนเนี่ย ชื่อสมตีนไฮไลท์ผมสมตีน เพื่อนผมตายไปกี่คนแล้ววะหลายคนนะ 2-3 คนแล้ว เพื่อนผู้ชายรู้สึกเพื่อนผู้ชายตายก่อนเพื่อนเลยไอเนี้ย มา ได้เมียอยู่บ้านอื่นแล้วมาบ้านตัวเองแล้วมากินเหล้าแล้วกลับไปนี่หายไปเลย หายไป 3-4 วันวันที่4มันขับรถตกสระน้ำตายวันที่4มันชูแต่มือขึ้นมาไงก็เลยรู้ว่ามันตาย อาชีพเพื่อนแต่ละคนก่อน ตามเรื่องตามราวนะบางคนก็ยังทำไร่ไถนาบางคนก็ไปรับราชการเป็นครูเป็นตำรวจก็ว่าไป แต่มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยไฮไลท์เพื่อนผมคนนี้เลย ภูมิใจมากเลยเพื่อนผม มีอาชีพอะไรรู้ไหมพี่น้อง เป็นนักบิน เพื่อนผมเป็นนักบิน ผมมีเพื่อนเป็นนักบินนะ เป็นนักบินครับ เพื่อนคนนี้นี่ใฝ่ฝันจะเป็นนักบินตั้งแต่เล็กๆแล้ว พอจบป.6 เนี่ยก็เริ่มหาหนังสือหนังหามาอ่าน อ่านจนได้เป็นนักบินทุกวันเนี่ยก็เป็นนักบินบิน ชั่วโมงบินไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ นี่ตอนนี้ก็40กว่าแล้ว เป็นหมื่นๆชั่วโมงละผมก็ไม่รู้ว่าเขานับยังไงนะชั่วโมงบินนะ ชั่วโมงการบินน่ะเคยบินไปอินเดียเขาก็ไป แต่ผมก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเพื่อนถึงว่าเขาได้ดิบได้ดีเนี่ยเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอ่ะ เขาก็ยังทักยังทายยังยิ้มแย้มแย้ม เจอหน้าก็ให้ศีลให้พร ให้อยู่เย็นเป็นสุขอะไรว่ากันไป แทนไม่ใช่เขาเป็นคนเดียวนะพี่เขาก็เป็นนักบินเหมือนกัน ภูมิใจแทนแม่เขาพ่อเขาเสียตั้งแต่เขายังเล็กแหละผมก็ไม่รู้อะตอน คือว่าเขาโต ผม เกิดมาตอนป.1 ผมก็ไม่เห็นพ่อเขาพ่อเขาตายแล้ว พี่น้องเป็นนักบิน แม่เขาเพิ่งจะเสียไปเมื่อ หลายปีก่อนเนี่ย ได้รับพระราชทานเพลิงศพด้วย พี่น้องท่านใดอยาก ให้ลูกหลานเป็นนักบินก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับว่า ไปพบเขาได้ที่ไหน ให้เขาแนะนำ ทุกวันนี้เขาก็ยังบินอยู่ครับบิน ทุกวันแหละ เขาก็ยังไม่ได้ทิ้งอาชีพเขาอยู่ผมก็ไม่ถามว่าเขาจะเลิกบินแต่เมื่อไหร่ คงนานแล้วดูท่าทางแล้วเพราะตอนนี้ได้ดิบได้ดีแล้ว เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว เป็นลูกพี่เขา เขาเรียกอะไรกันไม่รู้เนาะ <laughs> ลูกพี่การบินบอก <laughs> ลูกพี่เขาเป็นนักบินครับนักบิน มีลูกมีหลานฝากได้นะครับ หรือว่าจะไปหาเขาเองก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกที่อยู่ให้ ตอนท้ายคลิปผมจะบอกที่อยู่ให้ว่าไปหา ไปฝากลูกฝากหลานท่านได้ที่ไหน เป็นนักบิน มาก็หลายปี นอกจากเป็นนักบินแล้ว เพื่อนคนนี้ ยังมีตำแหน่ง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนควบคุมทั้งหมดอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ ผมก็ไม่รู้ สั่งได้ทุกอย่างอ่ะในนั้นน่ะในองค์กรเขาอ่ะ ลูกน้องเขาก็เยอะเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าใครอยากให้ลูกให้หลาน เป็นนักบินก็ ไปถามท่านได้ เริ่มต้นขั้นตอนยังไงยังไง ก็ไปถามเขาได้ครับ ถ้าผ่านไปทางอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ก็นั่นแหละไปถาม ก็จะ ทุกคนรู้จักหมดแหละครับท่านดัง ดังมากเลย ตัวใหญ่ด้วย ลูกหลานท่านใดจะฝากลูกหลานไปเป็นนักบินก็ไปหาท่านได้ครับ ถ้าไปทางศรีนรงค์ก็ ไปถามหาเขาว่า วัดป่าบ้านพรานไปทางไหน ครับ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นั่นนะครับ สโลแกนของท่านคือ บาทใบเดียวบินได้ทั่วไทยครับทุกวันนี้ก็ยังบินทบาทอยู่ครับบินอยู่ ก็ท่านใด ตอนนี้ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ ที่วัดป่าบ้านพรานนะครับ ท่านใดมีลูกหลานอยากจะ ให้ท่านสอนการบินให้ก็เชิญนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ